ฮัลโหล สวัสดี กลับมาเจอคลิปหยกแล้วนะครับ เดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึง คลิปนี้ออกมา reaction ตัวอย่าง You Never Eat Alone เมื่อความเหงาและความหิวตัวเท่าบ้านครับ อี พี ที่ แปด แล้วนะครับ ก่อนที่เราไปดูกันอยู่ฝากทุกคนกด subscribe ช่องด้วยนะครับ รวมถึงถ้าไม่รบกวนทุกคนเกินไปนะครับ ช่วยไปกด subscribe อยู่ no ไปกดติดตามอยู่ทาง Instagram ด้วยนะครับที่ Instagram ที่ตรงนี้เลย ที่ดูพูดรัวๆลนๆ เพราะว่า เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกตอนบ่ายโมงตอนนี้เที่ยงสี่สิบเห็นมีเวลานิดนึงอ่ะ ก็เลยรีบอัดดีกว่า เพราะเดี๋ยวกลางคืนจะได้มีเวลานอนเหมือนคนอื่นเขาบ้าง โอเค เรามาเปิดดูกันเลยครับ ภาพหน้าปกหรือภาพ thumbnail อะครับ มันหมายถึงมันดูแบบพีคหรือเดี่ยวอะร้องไห้เชียวอะมันขึ้นว่าโรคที่แก้ไม่หาย มาดูกัน
คนบ้าอิหยังเห็นผู้อื่นกินข้าวคนเดียวบ่ได้เฮาพามันไปหาจิตแพทย์ดีบ่ เออว่ะ เฮ้ยว่าก็ดีนะเว้ย
กูคงเป็นคนที่ผิดปกติในสายตาพวกมึงสินะ บางอย่างมันไม่ต้องหาเหตุผลนะแค่หาคนเข้าใจเราก็พอ
ฮัลโหลมิก
อือหือ
ไปเที่ยวกัน เราแค่อยากพิสูจน์อะไรบางอย่างอะ
ไอ้มิก
อ้าวเชี่ยมิเคเหรอ
มึงอยู่ไหนวะ กูหิวข้าวแล้วอะกูอยากกินข้าวกับมึงนะมิก
เศร้าเลย โอเค จบแล้วตัวอย่าง อี พี ที่แปด ก็คงเป็นปมเรื่องที่เขาจะให้หยกรู้สึกนะ น่าจะทำให้เดียวอ่ะ รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรจริงๆ หรือมีความรู้สึกยังไงกับมิกจริงๆ รวมถึงปัญหาเรื่องการทานข้าวคนเดียวไม่ได้ เป็นใครใครก็เศร้านะ เพราะว่าพอยที่เหมือนเพื่อนบอกว่าต้องไปหาจิตแพทย์หรือเปล่า พอยของเด็กจบเด็กเพิ่งเข้าปีหนึ่งอ่ะ เขาอาจจะคิดอะไรบางอย่างไม่ได้ในคำพูดบางเรื่องนะในนี้คือในเรื่องความจริงหยกรู้สึกว่าแบบ มันไม่ผิดที่เพื่อนจะรู้สึกแบบนั้น แต่เดี่ยวก็ค่อนข้างจะไว้ใจทั้งเหมืองและพอชมากๆว่าเป็นคนที่มาทานข้าวด้วยได้เป็นเพื่อนที่เขาไว้ใจที่เขาแบบบอกว่าเขาทานข้าวคนเดียวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นเดี่ยวก็เลยเสียใจ แต่หยกชอบคำพูดที่ในบทที่มิกพูดหรือน้องน้องซีพูดว่าเอ่อ my god ลืม มันไม่ต้องเข้าใจทุก มันไม่ต้องมีเหตุผลในทุกเรื่องประมาณนี้ป่ะ แล้วก็ขอให้มีคนหาคนที่เข้าใจมันก็พออย่างเงี้ย แต่ไม่รู้ว่าปมเรื่องมันไปทางไหน เพราะเหมือนเขานัดกันจะไปไหนกับคนของเดี่ยวกับมิกอะแล้วอยู่ปุ๊บเดี่ยวโทรหามิกโทรหาไม่ติดเงี้ย ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งหยกเดาว่าน่าจะเป็น การเซอร์ไพรส์หรือแก้ไขปัญหาในบางอย่าง เพราะว่า ใน YouNeverEatAlone น่ะ ปมเรื่องค่อนข้างจะไม่ดราม่า เท่าไหร่นัก ดังนั้นน่าจะแบบไม่ได้ถึงขั้นทะเลาะกันหรือหายไปไหนกันได้ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวคืนนี้ตอนสามทุ่มเรามาดู อี พี แปด พร้อมกันทาง AISPLAY นะครับ ส่วน reaction ตัวเต็มของ อี พี แปด เดี๋ยวคงลงให้ทุกคนดูกันในวันพุธเหมือนเดิมนะครับ Bye take care นะครับ ช่วงนี้ดูแลตัวเองกันเยอะๆนะครับ ออกไปข้างนอกอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ล้างมือบ่อยๆ Take care ครับ